ถ้าพูดถึงผู้ผลิตเหยื่อตกปลาที่เป็นแบรนด์ประเทศไทย แล้วนำไปสร้างชื่อสร้างเสียงให้โด่งดังไปไกลทั่วทั่วโลกนี่ก็ต้องเจ้านี้ครับ Lure Factory ที่ถือว่าเป็นแนวหน้าชั้นนำของผู้ผลิตเหยื่อปลอมในประเทศไทย วันนี้ครับ Angler Recommend จะชวนคุณมาดูความก้าวหน้าของ Lure Factory ครับ ว่าวันนี้เขาคิดอะไรและทำอะไรครับ สวัสดีครับพี่อ้นโอ้โหนี่วันนี้พารายการมาติดตามความก้าวหน้าของ
สวัสดีครับ
Lure Factory ซึ่งจริงๆที่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่า Lure Factory เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าเป็นผู้ผลิตเหยื่อปลอมชั้นแนวหน้าของประเทศไทย
ไม่ขนาดนั้นครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ย
<laughs>
ก้าวจากที่เราเคยรู้จักเมื่อครั้งที่แล้วเรามายังมีแค่เป็น lure สำหรับ Fresh Water
ครับผม
วันนี้ผมรู้จักพี่ในฐานะคนทำเหยื่อ jigging
อือฮึ ครับอ่าครับ
ลงทะเลแล้ว
ครับผม
วันนี้คุยกัน positioning ของ jigging หน่อย
ได้ครับได้
แล้วสะดุดหูสะดุดตามาก เพราะว่าไปดู Facebook พี่เจอปลาทูอ่ะ
ครับผม อ๋อ ครับผมเป็นตัวดอลลี่
อันไหนอะพี่
อันนี้ฮะดอลลี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือ คือในส่วนที่ว่าเรา test มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราก็มีออเดอร์ทั้งในและต่างประเทศ
อืม อ๋อ อันนี้คือเป็นสินค้าแล้ว
เป็นสินค้าแล้ว
ตัวที่ผมเห็นใน Facebook อาจจะเป็นต้นแบบ
อันนั้นต้นแบบ หลังจากที่ผมผมถ้าเพื่อนๆติดตามใน Facebook ที่ผมไปตกปลาจากหลีเป๊ะ
อืม ครับ
ครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเรามีการปรับแต่งรูปแบบอีกสองถึงสาม
อืม
ครั้ง
โอ้นี่คือ
นะฮะ
นี่คือ gen generation ที่สาม
ใช่ จะเป็นอย่างนี้
ไม่หยุดเลย ไปเรื่อยๆ
จะเป็นอย่างนี้ ก็ ก็คือจะ จะแก้ไข
อืม
คือเราโพสต์ครั้งแรกเราจะลักษณะในการทำงานผมจะมีการสเก็ตจากดินสอ เจออะไรเราก็วาดไปเรื่อย
ครับ อืม
แล้วก็เริ่ม เอ่อ แกะต้นแบบ
อืม
แล้วก็เริ่มคิดเรื่องต้นแบบสี เรื่องทำนู่นนี่นั่นจนมาเป็นตัวเหยื่อครับ
ครับ อืม
แล้วก็เอาไป test ถ้า test ไม่ผ่าน แล้วก็มาแก้ แก้แก้ขัดขัดเพิ่มเพิ่มเติมบ้าง ลดตรงนี้ ว้าวตรงนี้หน่อย
ครับ
ครับผม
คือ คืองานระดับอย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็น realistic
ก็พยายาม ผมพยายามจะดึง ดึงแนวทางตัวเองกลับมา
อืม
ผมพูดตรงๆว่าครั้งแรกเราก็ค่อนข้างจะดู ดูเยอะ
ครับ
ดูเยอะมากๆในขณะคือเราดูทั้งเหยื่อต่างประเทศ
อืมครับ
ทั้งญี่ปุ่นเป็นหลัก
ครับ
ไต้หวันนะฮะ ทาง เอ่อ มาเลเซีย ทางหลายๆที่ที่เขาเป็นผู้ผลิต
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะคล้ายๆกันหมด
อืม
คล้ายๆกันหมด เนื่องจากว่าบางคนก็จะมอง มองญี่ปุ่นเป็นต้นแบบเป็นหลัก
ครับ
ผมเองก็มองไม่ใช่ไม่มอง
อืม
นะฮะ แล้วก็ญี่ปุ่นเป็นตัวกำหนด
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมว่ามันมีอีกหลายอย่าง ในความรู้สึกผมเองนี่ส่วนตัวนะ
อืม
เราไม่ได้ว่าเขาไม่ดีไม่ใช่
คือมันนำเสนอได้หลายแบบ
นำเสนอได้หลายแบบ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยเราไปยึดติดมากเกินไปก็ไม่ได้ ผมเลยยัง เรา เราก็รู้สึกว่าเราน่าจะกลับมาในแนวทางหลักของเราดีกว่า
อืม คือ คือเหยื่อ jigging ในซีรีส์แรกๆของพี่ที่ผมประทับใจเลยนะ
อ่า ครับ
ชุดที่เป็นกุ้งหอยปูปลา
อันนั้นเป็นงาน handcraft ลักษณะเราเปิดตัวเป็น
อืม
เป็นว่าเออเราเป็นงาน realistic แต่ว่าถามว่าตอบรับดีไหมก็ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากใช้งานยาก
อืม อืมอืมอืม
ใช้งานยากและรูปแบบค่อนข้างที่มัน มัน มันไม่ปกติ
อ่า อ่า อ่า
เราบอกว่าไม่ปกติไม่เหมือนชาวบ้าน
คือคือ คือ คือ คือถ้าคนที่ไม่ ไม่ ไม่สามารถ presentation มันออกได้เนี่ย มันไม่ใช่เหยื่อที่ใช้งานง่าย
ครับ
มันไม่ใช่แบบไปเขย่าเขย่าแล้วมันก็จะกัดมัน
ใช่ใช่
สำหรับกุ้งหอยปูปลาชุดนั้นนะ
มัน ใช่ครับ ใช่ใช่
อ่าแต่พอมาเป็นอย่างนี้เนี่ย คืออันนั้นก็คือข้ามผ่านจากยุคคราฟ
ครับ
มาสู่ของใช้งานจริง
ครับผม
อืม ก็คือแต่ก็ยังยึดแนวทางนี้นะ
ครับ
realistic
ครับผม
แล้วก็เน้นใช้งานจริง
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งอันนี้ดูแบบ ดูแบบ อ่า ตัว ตัวชิ้นงานเนี่ย ดูได้เลยว่า อย่างอันเนี้ยก็คืองานประเภท slow jig
อ่า ใช่ครับ
อันนี้ถูกไหม ผมเข้าใจถูกนะ
ถูกครับครับผม
อืม
ครับผม
เอ่อ คอนเซ็ปต์ของมัน คือตอนนี้เป็นปลา
ครับผม
มีอะไรบ้างอ่ะพี่
คืออย่าง อย่างไอ้ตัวนี้นะฮะ ที่ผมจะยกตัวอย่างอันนี้
ครับ
อันนี้เป็น เป็น mackerel เป็น เป็นปลาอินทรี
อืม
ทีนี้เราก็ไปนั่งมองมันจะมีสีเยอะแยะมากมาย
ครับ
สีเยอะแยะมากมายใน ใน ใน ในอินเทอร์เน็ตเราไป search ดูคำว่า mackerel เนี่ย มันก็จะไปเจอพวก
อืม
king mackerel สีก็จะประมาณอย่างนี้อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วหน้าตาแต่ละชนิดของปลาทะเลเนี่ย
อืม
จะมีเอกลักษณ์ เราก็เอก
อืม
เอาเอกลักษณ์มาก่อน
อ๋อ
เอาเอกลักษณ์ของหน้ามันมาก่อนนะครับ
อืม
แล้วเรามาปรับแต่งว่าเออจะทำไงให้เหยื่อตัวเนี้ยมันเป็นเหยื่อปลอมได้ ปลาแบบชนิดเนี้ยเราก็เออคิดว่าฝั่งนี้มันต้องเรียบโดย โดย โดย basic ของเขาเรียกว่า
ของของ jigging อ่ะ
ของอ่าของการทำเหยื่อจิ๊ก อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะทำให้มันเป็นมีรูปร่างที่ว่าให้มัน action
action มันมาจากตรงนี้
ใช่ครับ ใช่
คือ shape ของ action เนี่ยมันอยู่ที่อีกด้านหนึ่ง
ครับผมครับผม
อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเสนอสู่สู่ผู้ใช้
ครับ
ก็เป็นอยู่ฝั่งนี้
ใช่
แต่การที่นำเสนอไป Presentation ต่อปลาเนี่ย การควบคุม action คือจากตรงนี้
ครับผม
ซึ่ง dynamic พวกนี้ก็คำนวณนะ
คำนวณฮะเราคำนวณเราเราไม่ได้เก่งเราไม่ได้ออกแบบเหมือนกับบนคอมพิวเตอร์ผมก็เป็นพวกประมาณ
อืม
manual เอาพูดตรงๆนะฮะที่เราทำออกมาด้วยประสบการณ์ว่าเออ
ครับ
action มันน่าจะออกมาประมาณนี้นะ
อืม
เราลองทำดูก่อนถ้าเกิดมันไม่ดีมันหนาไป
อืม
มันร่อนไม่สวยลงน้ำช้าเกินไปลงน้ำเร็วเกินไปหนักมือเกินไปเราก็จะมาปรับแต่งอีกทีหนึ่ง
ก็เท่ากับว่ากว่าจะเป็นสินค้าเนี่ยไม่ไม่ใช่แบบว่า
ครับผม
เอ่อ ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ใช่ แต่ทดลองจริง
ทดลองอย่างอย่างตัวนี้ก็อันนี้ผมทดลองอันนี้เป็น generation ที่ที่สอง
ครับ อ๋อนี่ Gen ทู
Gen ทู Gen Gen แรกเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเรียบฝั่งนี้
อืม ครับ
คือมันมีสองลักษณะคือตัวนี้เป็นออกแนว speed jig
อืม
บางคนก็เรียก fast jig
ครับ
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยบางคนก็ชอบ jig แบบมีน้ำมีมีมีอะไรต้านมือนิดหนึ่งมีมีมีแรงดึงมันเป็นแค่ว่าพรึดพรึดอะไรประมาณนี้แต่บางคนชอบ
มีแรงดึงอ่ะ อืม
jig เบามือแต่ส่วนตัวผมเองผมชอบ jig แบบต้านนิดนิด
ครับ
ต้านนิดนิดเราชอบแบบว่ามีความรู้สึกเวลาเรา
อืม อืม
เจอขึ้นมาเนี่ยมันสะบัดคันขึ้นมามันรู้สึกแบบมี
มันดิ้นให้เรารู้สึก
มันมีการอาการดิ้นดิ้นนะฮะผมก็เลยออกแบบคิดไอ้ตัวแรกตัวแรกอะมันเบามือจริงผมไม่ชอบเพราะว่ามันรู้สึกแบบ
อืม
jig แล้วมันวิววิว
อืม
ผมก็เลยมาให้มันมีร่องน้ำมีอะไรให้มัน
โอ้ ตรงนี้มันเป็นร่องสันร่องน้ำเลยนะ
ครับผม มันจะมี action ทั้งขึ้นแล้วแล้วลง
อ๋อ
ครับผม จะมี action ทั้งขึ้นแล้วลงลงก็จะลงมีการสั่นมีอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกคนดูเลยนะว่า
ครับ
เหยื่อทุกตัวกับ action ทุกอย่างนี่คือเป็น action ที่พี่อ้นอยากได้จริง
เราอยากได้ก่อนคือเราผมไม่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะนึกผมผมก่อนว่าผมอยากได้อะไรผมจะทำในสิ่งที่ผมชอบก่อน
ๆอืม อืม
ในสิ่งที่ผมคิดว่าผมถนัดเพราะถ้าเราอย่างอย่างถ้าใครมาถามผมเนี่ยถ้าผมทำโดยที่เราคิดถึงตลาดมากเกินไปเนี่ยบางทีเราตอบเขาไม่ได้
อืม อืม
เพราะเราไปมองตลาดเราไม่ได้เป็นผู้ใช้ผมจะทำแต่อย่างเนี่ยผมจะคิดเองว่าผมเป็นนักตกปลาคนหนึ่ง
ครับ อืม
ครับพอนักตกปลาคนหนึ่งเนี่ยนักตกปลาคนนั้นต้องการอะไร
ครับ
พอนักตกปลาต้องการเสร็จปุ๊บเราจะตรงนั้นมาเข้าตัวเราแล้วเราคำนวณแล้วออกแบบมาในสิ่งที่เราชอบถ้าเราชอบผมว่าอาจจะไม่ชอบทั้งหมดแต่ก็คนส่วนมากก็ชอบเหมือนเรา
อืม อืม
เขาก็อยากเห็นคือจุดจุดแรกที่ที่ที่อยากจะบอกจริงๆแล้วก็คือว่าถ้าสมมุติเราไปเจอเหยื่อตัวนึงที่แขวนแล้ว
ครับ อืม
ในร้านค้าในราคาที่ทุกคนจับต้องได้เนี่ยเขาก็ต้องมองรูปแบบก่อน
ครับ
ก็ต้องมองรูปแบบเออเฮ้ยตัวนี้มันน่าสนใจนะ
อืม
มันมันมันน่าทดลองนะแล้วราคามันจับต้องได้ไหมถ้าราคามันจับต้องได้เนี่ย
อืม
มันก็มีส่วนที่สามารถทำให้สินค้าไปได้
อืมครับ
แล้วผู้ใช้นักตกปลาเองก็อยากจะทดสอบทดลองอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกับอะไรที่มันมาใหม่ๆตลอดอ่ะมันก็มีการปรับปรุงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการตอบสนองตัวเราก่อนตอบสนองตลาดต่อมาโอเคตลาด accept รับรู้เสร็จปุ๊บโอ้ตัวตัวนี้ไปได้นะเราค่อยพัฒนารูปแบบไปเรื่อยๆ
อืมอย่างนี้เท่าที่ผมจับประเด็นก็คือว่า
ครับผมก็ อืม
พี่ไม่ได้ตั้งใจขายแพง
อ๋อสินค้าผมไม่แพงอยู่แล้วครับสินค้าเราไม่ได้แพงสิน
คือทำออกมาสวยๆงานระดับนี้ออกแบบอย่างนี้
ครับผม อืม
แต่ไม่ได้ตั้งใจขายแพง
ไม่แพงไม่แพงครับ
อ่ะอย่างนี้ผมถ้าไม่แพงเนี่ยขอถามเลยตรงนี้
ครับผม
อย่างตัวเนี้ย ตลาดซื้อเท่าไหร่
อย่างตัวนี้ตลาดผมว่าน่าจะประมาณสักสองร้อยบาท
แบงค์ร้อยสองใบเป็นเจ้าของไอ้นี่แล้ว
ครับผมเดี๋ยวดูงานก่อนเพราะตัวนี้เนี่ยมันจะมีเป็นสองลายนะฮะ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ลายแรกเนี่ยมันจะเป็นสีสีกากเพชรด้วยสีกากเพชรอันหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งรู้สึกว่าเอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะตัวนี้เป็นลูมินอสเป็นลายขั้นละมาลายอย่างเงี้ยก็คือเราตั้งใจทำงานเราตั้งใจทำงานออกมานะครับในในความในความ
อ่าอ่าอ่า มี โอ้ อืม
สามารถของเราแล้วก็จะมีการพวก scrap พวกติดสติ๊กเกอร์ช่วยอะไรให้มันเหมือนจริงมากขึ้นมากที่สุดเท่าที่เราทำได้
ครับ คือคืออย่างนี้นะผมผมอยากจะบอกคนดูคนชมไว้นิดนึงว่า
ครับผม
เหยื่อของ Lure Factory ที่เราเห็นเป็นอย่างเนี้ยเป็นลายเป็นสีอย่างเงี้ยขั้นตอนมันมากกว่าแค่สาดสีแล้วเคลือบนะ
ครับ
มันผ่านกระบวนการขั้นตอนเนี่ยเยอะขั้นเยอะขั้นเลยนะพี่เนาะ
เยอะฮะเพราะบางทีการ soft สีแต่ละชั้นเนี่ยเรา
อืม
เรามีความชำนาญเกี่ยวกับทำพวกกบอยู่แล้วพูดตรงๆนะฮะผมผมคิดว่าผมน่าตอนนี้น่าจะเป็นไม่รู้กี่เจ้าในเมืองในในในโลกใบนี้ที่ทำเหยื่อ
ครับ อืม
realistic ออกมานะฮะแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนั้น
อืม คือคืออยากจะบอกเพื่อนๆคนที่จะซื้อเหยื่อหรือว่าจะอย่างไรก็ตามคืออยากให้รู้ที่มาที่ไปก่อนว่าสีที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้มาจากขั้นตอนเดียวหรือสองขั้นตอนนะมันมากกันกว่านั้นทุกๆหนึ่งชั้นของสีนี่คือหนึ่งขั้นตอนเลยใช่ไหม
ใช่เป็นสิบฮะเกินสิบ
อืมทุกๆเนี่ยอย่างเงี้ยกว่าจะเห็นเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นสิบขั้นตอนนะฮะ
เป็นสิบ
หนึ่งสีเนี่ยหนึ่งขั้นตอนหนึ่งสีหนึ่งขั้นตอนเพราะฉะนั้นขบวนการแบบนี้กับราคาแค่สองร้อยบาทกับเหยื่ออย่างเนี้ย
ใช่ อันนี้ร้อยยี่สิบกรัม
ร้อยยี่สิบกรัมสองร้อยบาทเนี่ยผมผมว่าทานโทษนะครับถ้าเทียบกับเหยื่อปลอมอื่นๆเนี่ยไอ้นี่ถือว่าถูกไปเลยนะพี่นะ
ฮะผมขายไม่แพงครับอันนี้
คือคือถ้าเทียบกับเหยื่อเหยื่อประเภทอื่นที่เป็นปลั๊กหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่กลายเป็นของถูกไปเลยสำหรับผมนะโอ้โหแล้วคือไม่นี่ให้ต้องการให้ตลาดเข้าถึง
คือ
positioning ของมันก็คือ
ใช่ฮะผมต้องการ
งานดีตลาดเข้าถึงง่าย
งานดีครับผมแล้วก็ต้องการให้ให้เพื่อนๆเนี่ยบางทีมองในในเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะฮะเพราะว่า
อืม
Lure Factory เนี่ยเราทำออกมาแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องการให้ถึงว่าให้คนใช้อ่ะ
ครับ
คือทุกคนมีปัญญาซื้อรอกแพงๆคันแพงๆใช้สายแพงใช้ก็ทุกคนก็อยากจะใช้เหยื่อที่มันมีคุณภาพดี
อืมอืม ครับ
คุณภาพดีและราคาไม่สูง
ครับ
นะฮะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางคนไปมองเรื่องแบบบางทีเฮ้ยแพงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่จริงๆผมว่ามันไม่ได้แพงสำหรับผมเองผมก็ไม่แพงเพราะเราเองก็เมื่อก่อนนี้ผมจิกผมก็ซื้อแพงกว่านี้เยอะ
อืม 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 คือคือเราก็เป็นคนใช้มาเหมือนกัน
เราก็คนใช่เราคนใช้มาเหมือนกันเรารู้อยู่
เรา อย่างพี่อ้นก็เป็น user คนหนึ่งเพราะเป็นนักตกปลาเองด้วย
ใช่ใช่เราก็ตกปลาเองทดสอบเองทุกอย่าง
อืม เดี๋ยวอย่างอย่างตรงนี้มาคุยกันตรงหน้าโต๊ะตรงนี้ที่เป็นสินค้าแล้วอะไรบ้างอ่ะพี่
ครับผม ตอนนี้มันตอนนี้ผมเพิ่ง เพิ่งออกไปตัวเดียว ตัวดอลลี่ตัวนี้นะครับ เพิ่งตัวนี้นะฮะที่เป็นคนที่เขามองว่าเป็นพวกปลาทู
อ๋อ อืม
เป็นพวกปลาทูเป็นอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วสีธรรมชาติมันมีอยู่สองสามสีแต่เราก็พยายามจะให้มันมีมากสีขึ้น
ครับ ตั้ง appeal มันขึ้นอ่า
ใช่ครับ ใช่ ก็คนชอบสีไหนก็ดูสีนั้นไปประมาณเจ็ดสีก็คือตัวนี้
อืม
แต่ตัวนี้ก็คงจะเป็นตัวต่อไปนะฮะแต่
อ่า แล้วก็ อันนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าปราสาทน้อย
ถ้าเรา ครับผม
ถูกไหม
บริษัทหน่อยครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว tuna fish bone นะครับ ตัวนี้ก็ยังยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองอยู่ พวกนี้เพราะพวกนี้มันเราทำมาสวยจริง
อืม
แต่ถ้ามันใช้ไม่ได้มันก็ตอบโจทย์ไม่ได้
นี่สวยไหม ให้ดูนี่สวยไหม <laughs>
อันนี้ก็เป็นลูมินอส เวลาพ่นก็ยาก อันนี้พ่นยากแล้วพ่นมันพ่นเนียนแต่พ่นยาก
อันนี้ เนี่ยสวยไหมผมสำหรับผมนี่ผมถือว่านี่จินตนาการมากแล้วเนี่ย
ครับ ครับผม
<laughs> อืม
เพราะพวกนี้ถ้าเรามองมันไม่มีอะไรแต่ว่าทุกกระดูกทุกชิ้นเนี่ย มันสร้างคลื่นน้ำได้หมด
อืม
ตัวนี้เวลามันลงไปมันสามารถไม่ใช่ว่าลงไปทีเดียวมันสามารถสร้างคลื่นน้ำสร้าง action ได้ทั้งหมดเพราะเราตกปลาเรารู้ว่าเออ
อืม
นิดนึงอ่ะใต้น้ำถ้ามันเป็นองศาที่บิดเพี้ยนไปเนี่ย
ครับ
มันจะมีผลหมด
อืม
ในการ slow jig
อืม
นะครับผม พวกนี้มันจะมี action หมด
อันนี้ก็คือรุ่นทูน่า
ครับผม
แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีก
อันนี้น่าจะเป็น long nose ตัวนี้เป็น long nose ตัวนี้มันออกจะเป็นออกสไตล์พวกแนวของ
อืม
long fall อันนี้จะเป็น long fall
อืม เจิกสูงสูงแล้วก็ปล่อยสไลด์ลงไป
ครับ ตัวนี้เป็น long fall ครับผม อันนี้เป็นพวก long fall ทั้งหมดนะฮะ พวกนี้เป็น
อืม
long fall
อย่างนี้เนี่ย
ครับผม
ที่ผมเห็นตรงนี้
อืม
แบรนด์เองก็ไม่ได้ใช้ชื่อว่า Lure Factory เสียทั้งหมด
ครับผม
พี่แบ่งยังไง
ก็ในลักษณะถ้าเป็น fresh water อ่ะ มันก็จะเป็น Lure Factory LF นะครับ LF ก็จะมีแบรนด์ลูกอยู่หลายแบรนด์
อืม
นี่ก็คืออยู่อยู่เป็นหนึ่งในของแบรนด์ลูก แต่ว่าตัวนี้จะเป็น
คือ
soft water game เป็นโซนน้ำทะเลอย่างเดียว
คือ Underground ตัวนี้ที่ผมหยิบนี่คือ Underground ถูกไหม
ใช่ครับ
Underground เนี่ย position ของมัน หรือว่าตำแหน่งแห่งที่ของทางตลาดมันก็คือ
อืม
มันจะรับผิดชอบเรื่องงานทะเล
ใช่ครับ ใช่
ทุกอย่าง
ฮะ จะมีทุกอย่าง
ไม่ ไม่ใช่แค่เหยื่อ jigging ที่ผมเห็นตรงนี้
ใช่ครับ
จะมีคันเบ็ดด้วยใช่ไหมพี่
ก็ผมวางตำแหน่งไว้ก็จะมีคันเบ็ด
อืม
จะมีสาย
สายเบ็ด
สายแล้วก็จะมีเป็นพวกตัวเบ็ด assist line แล้วก็เป็นพวก
อืม
accessory ต่างๆที่เกี่ยวกับงานทะเล
แล้วในส่วนเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นอันนี้ด้วยใช่ไหมที่หยิบให้ผมดูนี่
อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัว slow jigging ตัวใหม่ของเรา อันนี้
Wide gap อืม
ครับผม ตัวนี้
เบามากเลยพี่
เบาครับเบา อันนี้ก็ผมก็ขายไม่แพง
เหรอ
ขายไม่แพง อันนี้ขายไม่แพง ทุกคนจับต้องได้ เพราะอันนี้ก็ test เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
อันนี้พี่ พี่จะเริ่มตลาดในส่วนของตัวเบ็ดอย่างนี้เมื่อไหร่
ตัวเบ็ดนี้ผมสั่งไปแล้ว แต่ว่าผมจะมาไทคือจะมาผูก แล้วก็จะขายเป็นชุดสำเร็จ
อืม อืม
ฮะก็ประมาณ อีกเดือนครึ่ง
คือคืออย่างนี้ผมบอกตรงๆนะ ให้ให้ผมมาเป็นเบ็ดตูดแบนอย่างเงี้ย
อืม
กับ กับกับใช้เปล่าๆเนี่ย ผมไปไม่เป็นเหมือนกันพี่ ถ้าพี่ไม่ผูกมาให้ผมผมก็ไปไม่เป็น
แต่แต่บางบางคนเขาก็ชอบซื้อไปผูกเองก็มี
อ๋อที่ก็ขายสองแบบเลย
คือ ขายสองแบบครับ ก็คือเราจะขายเป็นเบ็ดเป็นเบ็ดตัวเปล่าด้วย
เบ็ดเปล่าก็มี
ครับผมแล้วก็จะเป็นเบ็ดสำเร็จด้วยคือบางคนไม่ถูกใจบางคนคิดว่าแพงอยากทำเองคนบางคนมีเวลาว่างไม่เหมือนกันคนซื้อแบบซื้อความสะดวกโอเคผมซื้อซื้อสำเร็จไปแล้วก็ไปผูกไปไปใส่ spinning solid ring ก็ว่าไปบางคนก็เฮ้ยมีเวลาซื้ออันนี้ถูกซื้ออันนี้หน่อยอันนี้หน่อยแล้วไปนั่งผูกเองก็ง่ายเหมือนกัน
อืม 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 อันนี้ก็จะอยู่ในแบรนด์ Underground
ครับผม
Position อย่างที่บอก ทะเลและสำคัญนะครับ
ครับผม
ไม่แพง
ไม่
ไม่เน้นว่าจะขายแพง แต่ทำให้ดี อืม
คือเวลาผมทำอะไรผมจริงจัง
ครับ
ค่อนข้างจริงจังมากๆอย่างหนึ่งเพราะว่าเราตกปลาเองด้วยเราหลอกหลอกถ้าเราหลอกตัวเองแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกับหลอกหลอกเพื่อนๆหลอกลูกค้า
อืม ครับ อืม
มันก็จะเขาเรียก short term business ผมจะไม่ทำอย่างนั้นตัวผมเองเนี่ยผมจะใส่ใจเพราะเราถือว่าเราใช้เองด้วย
อืม อืม ครับ
ถ้าเราบอกเฮ้ยดีนะแต่มันไม่ดีอย่างเงี้ยเราเหมือนกับหลอกละเราเอาเงินเขาแบรนด์เราก็หมดศรัทธาเพราะเราจะเน้นในเรื่องของเราใช้เองด้วยแล้วเราเราเอากำไรถามว่าต้องมีกำไรอยู่แล้วแต่ว่าเรากำไรไม่ให้มันน่าเกลียดเราให้ร้านค้ามีกำไรเยอะกว่าเราแล้วก็ร้านค้าไปมีกำไรกับผู้บริโภคอีกทีหนึ่งแล้วผู้บริโภคก็รู้สึกว่าไม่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 หนักหนาเขาสามารถจับต้องได้ทุกคนเราแชร์ไว้เราวางวางวาง
มันไม่ได้ ครับ อืม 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 อืม
ช่องไว้หมดแล้ว
คือเรียกว่า เอ่อ มันยังไงดี เรียกว่าสมประโยชน์
ให้มันสมดุล
ให้มันสมดุลใช่ใช้คำนี้ถูกต้องกว่า
ครับผม
มันไม่ใช่แค่สมประโยชน์
ครับผม
มันสมดุล
ครับผม
ผู้ซื้อก็จ่ายไหว
ครับผม
ผู้นำไปขายก็มีกำไรเลี้ยงชีพ
ใช่
ส่วนพี่เองพี่ก็มีกำลังในการผลิตของใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่
เพราะตั้งแต่ที่ผมรู้จักพี่มา
ครับผม
ติดตามผลงานพี่มาตั้งแต่เมื่อครั้งกันโน้นเรามาคุยกัน
ครับ
ผมว่ามาถึงวันนี้ Lure Factory มาไกลมากนะพี่
ก็ก็พอพอได้อยู่
วันนี้พี่มีแบรนด์ต่างชาติที่พี่เป็นผู้จำหน่าย
ครับ
อย่างไม่ว่าอย่างจะเป็น Legit Legit Design
ครับ
หรือจะเป็นเหยื่อของ D Style
ดีไซน์ ครับผม
วันนี้ก็พี่ก็เป็นผู้จัดจำหน่ายแล้ว
ครับ
อืม ผมยังคิดว่า Lure Factory ในมือพี่อ้นเนี่ยยังไปข้างหน้าอีกไกลมากๆ
ก็พอสมควรแต่ทีนี้ว่าเราเราจะเน้นในเรื่องผลิตมากกว่านะตอนนี้นะเพราะว่าคือเรื่องของเรื่องตอนแรกเราก็ยังมองตลาดไม่ค่อยออกแต่พอสินค้าออกไปทางต่างประเทศเนี่ยเราเริ่มรู้
อืม อืม
feedback
อืม
ว่าเราจะมีเส้นทางเดินไปตรงไหน
อืม
ครับผมก็คือเป้าหมายเราจะต้องอาจอยากจะไปโชว์ที่ Abstract Show อาจจะไปอะไรต่างๆที่งานโชว์ต่างประเทศ
ครับ ณ วันนี้
ครับผม
ต่างประเทศที่รู้จัก LF หรือ Lure Factory
ครับผม
มีที่ไหนบ้างนะพี่
โอ้เยอะฮะถ้าในเอเชียทั้งหมด
ในเอเชียนี่ครอบคลุมแล้ว
ในเอเชีย ทั้งหมดแล้วในเอเชียเนี่ยที่เราบอกทั้งหมดแล้วก็จะมีทางอเมริกาเป็นตัวแทนจำหน่ายกรีซ
อืม อเมริกา อืม
อ่าอิตาลี
โอ้ ในยุโรปนี่ก็ไปแล้ว
แล้วก็จะมี ไปหมดแล้วครับไปหมด
ตะวันออกกลางล่ะพี่
ตะวันออกกลางมีติดต่อเข้ามาอยู่แล้วก็ตะวันออกกลางอ๋อมีดูไบบรูไน
โอ้
ครับผมแล้วก็จะมีหลายๆประเทศประเทศแขกหลายประเทศที่ใช้เหยื่อตัวนี้อยู่เหมือนกัน
ลูกค้าพี่นี่คนรวยนะเนี่ย
เกาหลีใต้พวกนี้ครับผม
ลูกค้านี่คนรวยนะเนี่ยถ้าไปดูไบก็ไปจนถึงซาอุในทะเลแถวๆนั้น
ครับผม ครับ
โอ้โห เพราะฉะนั้นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ Lure Factory ผมจะคอยติดตามดูพี่ จะคอยดูความก้าวหน้า และผมเชื่อว่าเพื่อนๆครับ นี่คือความภาคภูมิใจหนึ่ง ถ้าคุณได้หยิบได้ใช้ได้เป็นเจ้าของ
อืม
นะครับ ก็ อยากจะ ติดตามพี่ไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณครับ <chuckles>
แล้วก็มีอะไรจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ วันนี้ขอบคุณพี่มากๆครับที่สละเวลาครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับ